สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครอบครัวอินดี้เกษตรปลอดสารนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีหมักโกโก้แบบง่ายๆ ทำได้จริงในบ้าน สำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มทำคราฟต์ช็อกโกแลตกันค่ะ ทำไม่ยากอย่างที่คิด รับรองว่าได้กลิ่นหอมช็อกโกแลตแบบธรรมชาติสุดๆค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม หนึ่ง ลูกโกโก้สุกจัด เลือกผลที่สุกที่สุด สีเหลืองอมส้ม ผิวเริ่มลาย สอง ในคลิปวิดีโอของเรา เราจะใช้ถุงร้อนใส พี พี อย่างดี สิบคูณสิบห้า สาม ยางยืด ไว้รัดปากถุงพลาสติกค่ะ การตัดและแยกเมล็ดโกโก้ เราจะใช้วิธีการผ่าโดยใช้มีด หรือใช้ค้อนทุบให้เปลือกแตกออก แล้วควักเมล็ดพร้อมเมือกสีขาวออกมา ใส่ภาชนะไว้ค่ะ อันนี้คือหัวใจของการหมักเลยนะคะ เพราะน้ำเมือกนี่แหละจะช่วยให้โกโก้เกิดกลิ่นรสที่ดีค่ะ วิธีหมักแบบง่าย เราจะใช้กล่องโฟมหรือถังหมักแบบบ้านๆได้เลย หนึ่ง ใส่เมล็ดโกโก้ลงไป สอง ใช้ยางยืดรัดปากถุง แต่ไม่ต้องรัดแน่นมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราหมักไว้หลายๆวัน จะมีก๊าซข้างในถุงทำให้ถุงพองได้ สาม ปิดฝากล่องโฟม เก็บอุณหภูมิ สี่ ทิ้งไว้ ห้าถึงเจ็ด วัน อุณหภูมิช่วงหมักนี่สำคัญมาก ถ้าใช้กล่องโฟมจะช่วยเก็บความร้อนได้ดี ทำให้กระบวนการหมักสมบูรณ์แบบค่ะ ช่วงระยะเวลาที่เราหมักเมล็ดโกโก้ไว้ในกล่องโฟม เราควรจะต้องเปิดฝากล่องโฟมดูทุกวัน นำถุงที่หมักมาพลิกทุกวัน เพื่อไล่ก๊าซ และก็ทำให้เชื้อในถุงเจริญเติบโตดีค่ะ เพียงเท่านี้เราก็หมักโกโก้แบบง่ายๆได้แล้วนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆ ใครอยากทำคราฟต์ช็อกโกแลต หรืออยากเพิ่มมูลค่าโกโก้ในสวน ลองทำดูเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องครอบครัวอินดี้เกษตรปลอดสารของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ